ครูมาแล้วเด้อคุณครูนันมาแล้วจ้า คุณครูนันมาแล้วจ้าคุณครูเบิ่งคลิปแม่ครูก็หิวก้อย นักเรียนท่านผู้ชมค่ะคุณครูหิวก้อยแต่ว่าคุณครูบ่กล้ากิน ก้อยดิบเพราะว่า มันก็ย้านเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็เลยเฮ็ดซื้อก้อยสุกมาเลยค่ะ ก้อยเนื้อสุกขมๆค่ะ ครูมักอยู่เดะขมๆเห็นเขาเฮ็ดอยู่ในคลิปหมู่เราเนี่ยแหละหมู่เราใน YouTube นี่แหละเพิ่นพากันเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยัง กินก้อยกินหยังโชว์คุณครูกินบ่โชว์บ่ค่อยได้เพราะว่าครูน้อยบอกว่าเรากินข้าวอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดว่าซั่นครูน้อยว่าครูนั่นกับครูน้อย กินข้าวอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัด ผักครูก็ปลูกเองในบ้านครูมีแต่ขิงเห็นบ่คะมีผักกระถิน มีสะระแหน่สะระแหน่บ้านครูก็ปลูกเองค่ะตะไคร้บ้านครูก็ปลูกเอง เก็บมาสดๆค่ะนี่ค่ะยอดมะกอกเลยค่ะนี่ยอดมะกอก บ้านครูก็มีเด้ยอดมะกอกนะคะ ตะไคร้ก็ใหม่ๆสดๆค่ะ เอามากินกับก้อยนะคะเนาะ โหระพาในร้านเพิ่นแถมมากับแตงกวาในร้านหน้าบ้าน เดินไปประมาณ10 เมตรก็ถึงแล้วเลี้ยวเห็นกันอยู่ค่ะติดถนนสี่เลนค่ะ เพิ่นมาเปิดร้านขายลาบขายก้อยก็ไปอุดหนุนกันเนาะค่ะเนาะช่วงโควิดค่ะก็มีน้ำเขียวด้วยค่ะเด้อแล้วก็มีขนม อิหยังฮะ ขนมเผือกตัดทอดนี่แล้วก็มีน้ำมะพร้าวนะคะเด้อ ก็มีต้มแซ่บร้อนๆอยู่ค่ะนี่เห็นบ่นี่ ควันออกกล้องเลยค่ะต้มแซ่บหมูเด้อค่ะนี่ ต้มแซ่บหมูแต่ว่าคุณครูบอกว่าให้ใส่ ใบกะเพราให้ครูด้วยคุณครูชอบกินใบกะเพราสั่นต้มแซ่บหมูก็ขมจักหน่อยค่ะครูมักกินขมจักหน่อยค่ะ แล้วข้าวเหนียวคุณครูก็ซื้อเอาค่ะซื้อเอา อยู่ในนี่แหละค่ะ20 บาทได้หลายอยู่ค่ะ นะคะเด้อ อยากกินโชว์อยู่แต่ว่าครูหน่อยว่า ครูหน่อยกับครูนั่นน่ะกินข้าวอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดว่าซั่น ก็เลย <laughs> งดอันนี้ทอดเนื้อมันก็อยากดำๆนะเนื้อแต่ว่าเขาทอดให้กรอบค่ะใส่ใบ อิหยังฮะ ใบอิหยังวะ ใบมะกรูดทอดคุณครูก็มักค่ะ แซ่บ ต้องมีผักหลายๆเนาะค่ะกินลาบกินก้อยนะคะ ผักครูปลูกเองแน่เขาแถมมาแน่ของโหระพาเพิ่นให้มาใบใหญ่เพิ่นก็ปลูกเองค่ะแม่ค้าเพิ่นก็ปลูกเองคือกันค่ะอยู่หน้าบ้านครูนี่แหละ ใบขิงผักกระถินแก่ผักกระถินอ่อนก็มีนะคะยอดผักกระถินอยู่ในนี่แหละอยู่หม้องใดบุ อยู่ในนี่แหละค่ะ ยอดผักกระถินก็นิดนึงกับสะระแหน่คุณครูก็กำลังงามเลยคุณครู หิวก้อยว่าซั่นว่า โอ๊ยครูก็ได้เนาะหิวก้อยเห็นเพิ่นกินในคลิปเพิ่นเฮ็ดเองเด้คนอื่นเพิ่นเฮ็ด เพิ่นกินก้อยเพิ่นเฮ็ดเองแต่ครูเฮ็ดบ่เป็นดอก ไปซื้อเอาดีกว่าเนาะกระจายรายได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกระจายรายได้ให้แม่ค้าบ้างนี่ประมาณ130รวมข้าวเหนียวด้วย นี่ค่ะ ฮ้อนๆเลยค่ะฮ้อนๆมาเด้อค่ะมากินข้าวนำครูเด้อหล่าล่ะ เด้อหล่าเด้อมากินข้าวนำครูเด้อค่ะเด้อ สิกินให้เบิ่งกระถ้วยแตกอยู่บ้านกินข้าวอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดว่าซั่นครูหน่อยว่า ก้อยค่ะก้อยแต่แซ่บเพราะคุณมีพริกด้วยดิ พริก2 เม็ดเนี่ยครูเก็บอยู่สวนบ้านครูเนี่ยแหละมันกำลังออกพอดีค่ะโอเคก้อยเลยค่ะก้อย หิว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 น้ำลายเลยกลืนน้ำลายอยู่นี่เดี๋ยวครูจะกินก่อนนะคะเด้อ ก้อยก้อยก้อยค่ะเห็นอัน หนุ่มๆสาวๆเพิ่นกินอยู่ในคลิปน่ะเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวครูสิซดน้ำให้ฟังเลยแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ ว้าวแซ่บค่ะแซ่บ โอเคนะ